ปิดคอมแล้วก็แค่บ้านใครบ้านมัน อย่าไปลำกันนะครับ ไม่คิดมากครับ ผมไม่ได้คิดมากครับ เดี๋ยวคุยกันเดฟก็ดีขึ้นครับ โอ้ โอ้ย อย่างนัว อันนี้คือผมปิดเสียงในเกมแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าเสียงหูฟังผมมาทะลุ ฟังไม่ออกเหรอครับ <laughs> ผมยังฟังไม่ออกเลย
แค่นั้นแค่นั้นบอกเลยแค่นั้น
กระจอกควยได้หมดอะ
ชอบเลยอ่ะ ไม่เป็นไรหนูโหหนูเตรียมคือหนูเตรียมตังค์ไว้แล้วหนูบอกให้ หนูมีอยู่3,000อ่ะตอนเนี้ยหนูจ่ายไปแล้วด้วย1,500โดนได้อีกทีนึงอ่ะมาดิ ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งอ่ะ ยอมโดนนิติปรับอ่ะโดนไล่ออกก็ย้ายอ่ะแค่นั้นแหละ
โอ้ย
คิดอะไรเยอะวะ
หนูตาเจียวเสียงหลุดไปเนี่ย ตาเจียว ตาเจียว ตาเจียว
ไอ้เหี้ยแม่งถ่าย TikTok เยอะแม่งรู้เยอะซะด้วย
ไอ้เจลไม่มึงพูดเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าพี่พรแม่งจะช่วยกูไอ้เหี้ยพี่พรแม่งปล่อยกูไอ้เหี้ย
ฟัง
ช่วยนายเพื่อนผมช่วยนายเพื่อน
ฟังนะพี่พูดไม่ได้ถ้าพี่พูดได้พี่พูดตั้งแต่เมื่อกี้ละโจ
ไอ้เหี้ยไม่
ไอ้เหี้ยก็ขอพูดแล้วมันให้กูพูดกูก็รัวดิ
พี่เจลดีนะพี่มาพูดตอนที่
พี่โดนไล่ออกได้เลยอ่ะพี่
มันให้กูพูดอะกูก็
ไอ้เหี้ยกู
พี่เจยอมโดนไล่ออกเลยพี่
ไอ้เหี้ยแล้วกูพูดไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เจลอะไรเหลือ3,000เหรอเจล
รอแล้วผมโดนค่าปรับห้องไปอ่ะ
ไอ้เจลแม่งไม่หลุดตั้งนานไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหาโดนอะไรนะ1,500มีอยู่3,000อ่ะโดนไปแล้ว1,500
โจมาคันนี้มาโจมา
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งโดนค่าปรับนิติไปด้วยเมื่อกี้เลย
แทงโจไปแทงโจไป
ตั้งกูเหลือเป็นก้อนอ่ะไอ้สัตว์มาจ่ายค่าปรับ
ไปลูกพี่
เฮ้ย
อะไรนะ
ไปคอนโดใหม่ใกล้ฉัน
เกอเองอยู่คันเนี้ยเกรียนเว้ย แม่งมองไม่เห็นเลยนะ
อ้าวผมขับเหรอ
ไปพี่สายขับไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เดี๋ยวผมขับให้ก็ได้พี่โอ้โห คนขับรถส่วนตัวของพอร์ตวินเทอร์เฟล
เต็มแล้วเหรอ
เต็มไหม
รถพี่พอเต็มปะ
ไม่เต็ม
นายเต็มบ้าล่ะเพื่อน
กูซัดหน้ามึงอะเต็ม
โอ้ยใจเย็นเพื่อน
อุ้มมาหนึ่งอ่ะเอ้าแล้วยังไม่รับเพื่อนเลยเหรอใครขับเนี่ย
มูมูขึ้นมามูลูกปลาอิม
เตะทีนึงเตะทีนึงลูกอิม
เตะหน่อยเตะหน่อย
เออแล้วกดขึ้นโอ้โหรถสุด
ไอ้เหี้ยมันเอาผมปีก
เอาไงต่อเนี่ย
ยังไงต่อไอ้กะน้องไอ้กะน้อง
ปิดเสียงดิทีหลังไอ้นี่ปิดเสียงเลยสมมติเดินอ่ะ
ผมปิดแล้วแต่หูฟังผมแม่งทะลุอ่ะไอ้เหี้ย
ปีกเหมือนกันเหรอ
ไม่ปีกไม่ปีก
ไม่หมายถึงคนที่ปีกดิหมายถึงที่ปีกอ่ะ
3 วัน 3 วันพวกปีก
โอ้3 วันเหรอ
ช่องผมดีพี่
ไว้ไม้ผัดไงสำรองอ่ะ
ไม้ผัดเหรอต้องผัดกี่ไม้
อยู่เนี่ยโจ
เจเซ่ โจลง โมเซฟโมเซฟ
ไก่มานั่งขับชนนะมึง
เอ้ยเต็มเปล่าวะ
เกมซิ่ง
เดี๋ยวกูเอามึงสักทีอ่ะ
มาดิ
ไม่ พวกเองจะไปไหนกันน้อง
ๆไปเอาแม่งต่อ
เอาไง
เอาไง
จานโจเมอร์ดิ
จานโจกูยังเมยเลยนะทำอะไรนี่
แล้วจานเซียฮานกูหายนะงานแล้ว
เออ
เออนี่ไงว่ามัน
มุปิวโอ้โหปิวหมดเลยครับผมขอร้องผมอย่าปิวได้ไหม
ไม่ใช่นะ
ขอวินไว้ช่องนึงอ่ะ ขอเป็นช่องน้อยๆอย่า คือซวยแค่เรื่องตีของเพราะอย่าซวยเรื่องบินเลย
ถูก
เฮ้ยโอ้โหจะเบรกก็เบรก
ก็ผมอยากเบรกอะพี่
เอาไงดีวัยรุ่น วัยรุ่นพนมเปญ
โจอะโจรอโจหายมือดิ
เพื่อนปลุกโจหน่อยนะอยู่พับไม่ใช่เหรอ
พี่เกียจเดินไปห้องมันเพื่อน
อ๋อไม่มีคีย์การ์ด
มีคีย์การ์ดเปิดห้อง
อ๋อเออแล้วคนละตึกคนละใช้คนละคีย์การ์ดใช่ปะ
โจเมื่อกี้แม่งหยุดไม่อยู่เลยใช่ถ้าหมดตอนมีคนเปิดโซ่อะ
เปิดโซ่อ่ะโดนเปิดโซ่เหรอ
โซ่ก่อนเออผมมีรถประมูลอยู่พี่ โอ้พี่ โอ้พี่โจไปไหนวะ
เนี่ยอยู่ที่ขาพี่เนี่ย
เอ้าแล้วพี่ไม่ชุบอ่ะ
ก็มันไม่พูดไม่อยู่
ไม่ต้องตัดคลิปไปรำหรืออะไรกันนะครับ
พี่รอก่อนได้ป่ะ
คือเล่น ดูอย่างเดียวก็พอ
ขวา
ได้ป่ะอีกไฟได้ป่ะอีกไฟได้ป่ะ
อีกไฟหรือ airdrop อีกไฟหรือ airdrop
ทำเหี้ยอะไรขยะ
อีกไฟอีกไฟ
ไฟกับมัน ไม่เอา airdrop ดิ airdrop ได้
เอ้ยชนไหมน้อง
แต่ airdrop ได้กระสุนนะพี่ กระสุนหมดนะเว้ยไม่สู้ไม่ไหว
airdrop ก็ได้ไปเฮีย airdrop
ไอ้ไก่โดนไล่เนี่ยไอ้ไก่โดนไล่
ไอ้เพื่อนเอาไปชนให้ไก่ ไก่วอเตอร์ฟอล
วายเนาะ
อยู่ตรงนี้แหละแถวนี้แหละมัน
ผมก็อยู่แถวนี้แหละ
โอเคดีแถวนี้
แถวนี้แถวนี้
ลำสองลำสอง
ลามาสอง
ไอเซไปถามขอข้าวอะดิ
ไอเซสั่งหมดเลยนะถ้าที่เห็นอะไอเซแม่งสั่งหมดเลยนะกัส
อ่ะพี่ฟังผมนะพี่พอสพี่เห็นตัวที่อุ้มศพป่ะเนี่ยแม่งยังพูดอยู่เลยว่าไอ้เหี้ยเนี่ยตัวที่เดินมาหา
ส่วนใหญ่เซมเป็นตัวสั่งเบ้
อ๋อหัวแดงใช่ป่ะหัวแดง
หัวแดงไอ้เหี้ยมีกระต่ายอ่ะเดี๋ยวมัน
หัวแดงอะไร
มันอุ้มพี่กัส
กูอะไร
โบยกันอีกเหรอ
เมื่อกี้กูเห็นมันอุ้มพี่กัสแล้วมันบอกโอ้โหไอ้เหี้ยนี่เลยตัวเดินมาหาเรื่อง
โอ้ย
มันพูดอย่างนี้เลย
ไอ้สัตว์มาละมาละ
มาแล้วเพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อย
ผมได้ยินมันบอกว่าเราไปเด้งให้เนี่ย
ไอ้ดอก
เอ้ยโจมาโจมาละ
drop เลยว่ะพี่หาที่วับไป drop เลย
เออเจ้ากูอีกแล้วเฮ้ย
พี่กัส
ไอ้จะโดนอีกแล้วเหรอ
สามคันครับผม
อยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อน
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ผ่านเป็นชื่อๆเลยเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ขับไปไหนอะกู
ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำ
ล้างน้ำล้างน้ำ
ใกล้ๆเหินระเบิด
ไปไปไปลุกขึ้นเพื่อน เพื่อน love
สามคัน
เหินขึ้นมาจากข้างบนเหินระเบิด
สะพานไหนสะพานไหน
อยู่บนไฮเวย์อยู่บนไฮเวย์แล้วอยู่บนไฮเวย์แล้ว
อยู่แลเรา
หน้าแลเราหน้าแลเราหน้าแลเราสี่แยกกำลังไปโรงพยาบาลแฟม
6 คันตอนนี้ประมาณ6 คันตามอยู่
ไปแลมันไปแลมันหน้าแลมันหน้าแลมัน เลี้ยวซ้ายลงข้างหน้า อยู่หน้าตึกหลงไหล หลุดละ
ไม่เราจะเอาไง
มันยังเล่นไม่ได้
เราไปหลุดต่อปะล่ะเพื่อนหลุดแล้ว
เอาไงไปดู
เอาไงเดี๋ยวจะไปไอ้ดอกมึงจะเล่นต่อ
โอ้โหมันเอากูละ
เอาอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยขับหนีไม่ได้
โอ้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 แอบ
ยาวอ่านมึงนี่ไม่รอดสักทีเนาะ
อันนี้เราจะไปไหนต่อครับ ท่านผู้ชม
บนสะพานไฮเวย์ตรงเหินระเบิดเหินระเบิด
ติดว่ะไอ้เหี้ย
ระเบิดรู้จักมาไกล
ระเบิดทางนี้ปะนะใช่ปะ
ใช่ใช่รู้กันรู้กัน
จริงปะเนี่ย
มันถามไปที่ไหนละที่ไหน
ซ้ายนี่
เหี้ยรถหาย
กูอยู่นั่นเลยเรากูอยู่นั่นเลยเราไอ้ตรงไฮเวย์หน้าเลยเรา
อะไรเรา
นี่ไงนี่ไง
เนี่ย
ผมตกรถอยู่คนเดียว
ไอ้เอฟตกรถนะเอฟตกรถเอ้ยโทษ
ไอ้แคสไอ้แคส
แล้วมึงออกไปได้ไงเอารถออกไปได้แล้ว
สองคนสองคน
ไอ้ใครโทรมาเนี่ยจานฟอง
เฮ้ยแคสเต็มเลย
แม่แคสหรืออะไร
เฮ้ยมันขึ้นรถบัสดิมันขึ้นรถบัสดิใครขึ้นรถบัสดิ
ไอ้กายขับรอดแล้ว
เอ้ยไอ้ฟอง stream อยู่นะเพื่อนจานฟอง
เหรอ
stream อยู่เพื่อน
ร้านแม่งลงให้ไม่ได้ว่ะ
stream อยู่เพื่อนลงให้ไม่ได้เหรอ
กูดูแลเองไอ้สัตว์มึงเสี่ยวมึงไปไกลต้นตีนไอ้เด็กเหี้ยมึงเสี่ยวมึงไปไกลต้นตีนไอ้เด็กกระจอกน้องกูดูแลเองได้ไอ้ควายไปกันต้นตีนไอ้เด็กเหี้ย
ได้สัตว์ไม่ต้องเสอะมายุ่งไอ้เหี้ยกาก
ทำไมโดนกันหลายที่จังวะ
เอฟตายยังเอฟตาย
ไม่ได้ไอ้นี่เพื่อนผมเล่นในเมืองอยู่เพื่อน
เฮ้ยตรงเหินระเบิด
แล้วลง
น้องกูดูแลเองได้เขาจะให้น้องชาย
ลงได้ปะ
ไม่ได้เหมือนเดิมเลย
เหี้ยดูแลตัวเองให้ดีเลยเหี้ยควาย
อะไรไม่ได้เลยเพื่อน
เหมือนเดิมเลยโอ้โห
อุ้ยเอ้าไอ้ตัน คือ
ทำควยอะไรทำควยอะไรสัตว์
ลงเองได้ปะลองไปซื้อแฟลชได
ไอ้เหี้ยเล่นมาทำซีซั่นได้แค่นี้เหรอไอ้โง่ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งลงอะไรของมันวะโอ้ย
มันเหมือนเดิมเลยอ่ะ
เออโอ้
แล้วมึงได้บอกเขาปะ
ไม่ได้บอกบอกให้ลงวิดีโอใหม่ให้หน่อย
โอ้ยเหี้ยเดิน
แล้วก็เปลี่ยนซิลิโคน
เฮ้ยเสียไปไหน
อันนี้คือไฟ
จะดูแลป่วยก็ได้เฮีย
แล้วกูต้องทำไงอ่ะ
ซื้อแฟลชไดมา
จะดูแลน้องตัวเองไอ้แต่สภาพตัวเองยังไม่รอดเลยป่วย
ใน Shopee กูดูไม่เป็นอย่างมันมาส่งเองมันบอกจัดส่ง
จะดูแลน้องตัวเองป่วยหรอวะ
สามเอ็ดเลยเหรอ
จัดส่งสำเร็จ
ส่งมาดิเพื่อน
สำเร็จ
เออ
เดี๋ยวปิดเสียงเกมฟังอ่ะ สำเร็จก็คือถึงแล้วไงเพื่อน
เหรอโอ้
คือคอมเพื่อนนี่โหลดอะไรไม่ได้เหมือนวันนั้นเลยใช่ปะ
เออพากูฉุนเลยแม่ง
<laughs> แล้วเสียไปเท่าไหร่
ไม่รู้
เปลี่ยนซิลิโคน
ไม่ได้ไป
ได้เปลี่ยนซิลิโคนไหม
เปลี่ยนมั้งกูบอกเปลี่ยนอะกูไม่รู้ซิลิโคนคือตัวไหนอะกูบอกเปลี่ยนอะทำอะไรให้กูเบิ้งก็ไม่รู้เนี่ยไม่รู้ดีป่ะเนี่ยแม่งลงวินโดว์แม่งเป็นเหมือนเดิมเลยนะโอ้ยแล้วกูควรทำไงเนี่ย นะใกล้ๆแล้วกูลงวิดีโอตัวเองด้วยตัวเองไม่เป็นอ่ะ
ลง Windows ด้วยตัวเองไม่เป็นเหรอเพื่อน ต้อง
เออ
ให้พี่แบ็คได้ปะล่ะพี่แบ็คสอนอะ
ทักไปน่าจะหลับว่ะ
อื้อหือ
ถ้าหลับเนี่ยกูก็หมดหนทางแล้ว
หมดหนทางแล้วอันนี้กลับบ้านแล้วใช่ปะ
ถึงบ้านแล้ว
ไม่ดัดไหมโอ้ไม่ดัดนี่หนักว่ะไอ้เหี้ยลงไม่ได้เหมือนกัน
เออกูไม่รู้เนี่ยกูควรทำยังไงดีเนี่ย แล้วว่ากูจะยกกว่ากูจะอะไรกูโอ้ยังหนักอ่ะ
พวกเด็กๆไอเบสอะน่าจะลงเป็นอยู่นะเพื่อน
แฟลชไดรฟ์ตอนนี้ต้องการแฟลชไดรฟ์
เออตอนนี้เพื่อนต้องการแฟลชไดรฟ์อะ
แล้วคอมมาโอ้โหกูกล้ามขึ้นอ่ะกูยกทีอ่ะแต่ละครั้ง
อันนี้คอมอยู่บ้านแล้วใช่ปะ
อยู่บ้านแล้วก่อนจะยกได้อะเกือบโอ้โหล้มมานี่ชิบหายอ่ะ
<laughs> พี่ผีเขาบอกว่าก๊อตทำเป็นอะ เลลี่
ไม่อยากยกไปร้านแล้วไม่อยากยกแล้ว
ไม่ไหวอะหนัก
กล้ามขึ้นอ่ะเหนื่อยเว้ย ต้องทำไงวะนี่เออ แล้วกูโดนเอาออกแกงยังวะ
น่าจะโดนสลับปะน่าจะโดนสลับนะเพื่อนเพราะว่าเล่นเลีย
ใช่เหรอ
ใช่
อ้าวแล้วงี้ถ้ากูมาวันนี้แล้วกูได้เล่นไหม
ป้าไม่รู้ป้าอยู่ปะไอไม่รู้เว้นสลับได้ปะเพื่อน
มาสลับได้เลยเหรอหรือว่าต้องรอถ้าต้องรอนี่กูไม่รีบเลยอะ
อ๋อยังฟองยังไม่โดนออกแก๊งเพื่อน
อ๋อยังไม่โดนเหรอ
ใช่เพื่อน อยู่เพื่อนเมื่อวานเล่น25น่าจะมี26อ่ะ25 26
อ๋อ เฮ้ยโอ้กูควรทำไงดีวะนี่ <laughs> แล้วร้านมันลง Windows ได้ไงวะกูงงว่ะ
ร้าน
ลงมาให้กูเป็น Windows 11ด้วยโอ้ใช้ก็ใช้ไม่เป็น
อ้าวแล้วโหลดได้เหมือนเดิมปะ โหลดอะไรก็
โหลดอะไรไม่ได้เหมือนเดิมเลย
เป็นที่อะไรเนี่ยเพื่อนอันเนี้ย
เออกูเริ่มงงแล้วเป็นที่ Windows พังหรืออะไร
ขโมยรถใครมาได้ไม่รู้นะรถประมูล
เอาง่ายอ่ะกู เล่นดิสอยู่ๆแม่งชอบแบบ เรียกว่าอะไรหลุดเองอ่ะ
หลุดเองเหรอ
มันเรียกไปคุยสภาเหรอ
ลองโทรหาร้านได้ไหมเพื่อน
น่าจะอุ้มไปสภาปะ
คุยไม่ได้เพื่อนมันไม่โหลดอะไรให้นายเลย
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ให้ร้านอะไรทำเนี่ยเพื่อน
การเลยเนาะ
แอดไว้
แอดไว้ บอร์ดพังปะเพื่อน
ใช่เหรอ
ไอ้ว่าแบดดอก
ไม่รู้พี่ผีบอกอะ
แอดดอกมันเริ่มแล้วพี่วง
เพนเหรอเพื่อนต้องซื้อ
1499
ผมมีอยู่20อ่ะไปเอาไว้ก่อน
ได้เผื่อชนะ
โทรหาร้านซ่อม
มอลทุ่ง
เขาจะรู้เหรอว่ายังไงถ้าโทรอะ
ร้านน่าจะรู้ดิเพื่อนเพราะเขาเป็นร้านซ่อมคอมเนี่ยเพื่อนเขาจะไม่รู้เหรอ
เรายืนผิดฝั่ง
เออกูต้องถามว่าอะไรมันโหลดอะไรไม่ได้เลยอะ
เออ บอกว่ามันแบบเข้าดิสแป๊บเดียวก็หลุดครับโหลดอะไรก็ไม่ได้
อันนี้รถมันบ้านรถสีขาวเนี่ย
เออ แล้วพังอีกต้องยกไปอีกโอ้โหเธอเหมือนจริง
เพื่อนลองทักถามเพจไอแฮปป่ะล่ะเผื่อเขาตอบได้
มันว่าไก่
เออเขาถามซ่อมกับใครอะ
รถมันวะเนี่ย
กูถามกูตอบว่าซ่อมกับแอดไว้อะ เขาจะตอบกูอยู่ไหมเนี่ย
คือมันก็ได้เพื่อนแค่ถ้าสอบถามไอ้เพื่อน
เกลียด
อืม
ไม่เล่นหรอ
ใครว่างก็ airdrop ด้วย
คือแล้วไม่มีคอมทำไงนี่นาย
เออโอ้ยเหมือนขาดหัวใจข้างซ้ายอะ
เฮ้ยเพนมี2 ขวด
เออกูมีเยอะอยู่มากูมี
เดี๋ยวผมลองถามน้องผมให้คนไปละมันทำเป็นแบบมันลง Windows ให้ผมอะเดี๋ยวผมลองถามให้ตอนนั้นผมก็ Windows พังอะ
สรุปมัน Windows พังหรืออะไรวะ
เดี๋ยวลองถามก่อนถ้าอาการนี้เป็นเพราะอะไร
แล้วตอนมึง Windows พังมึงโหลดอะไรได้ไหม
โหลดได้แต่เล่นแป๊บหนึ่ง
งั้นไม่น่าพังนะกูว่าอะไรน่าจะพังอะ
เล่นแป๊บหนึ่งมันก็คอมดับเลย
ของกูไม่ดับไม่ดับไม่อะไรอะแต่ว่าเล่นอะไรไม่ได้โหลดอะไรไม่ได้
AirDrop ปะ
เลื่อนเฟซยังค้าง
ใช่เหรอ ไอ้ก้าวปลอมไหมเนี่ยแบบ
เออแล้วตอนนั้นที่เอาไปซ่อมอะ
ลูกไหนอะหมูซัน ลูกไหนลูกไหน
CPU แม่งวิ่ง100%ตลอดอะหรือว่ามันเป็นอีกแล้วอะแต่อันนี้มันไม่ได้วิ่ง
มันไม่วิ่งเลยเหรอ
ไม่ได้วิ่ง100%อะตอนนั้น CPU เปิดคอมมาก็วิ่ง100แล้ว ตอนนี้วิ่งหนึ่งเอง
วิ่งหนึ่งก็คือดีนะเพื่อนเวลาเปิดคอมมามันก็คือปกตินะ แบบมันจะวิ่ง
แต่เมื่อก่อน
ใช่ใช่ก็อันนี้ที่
คือตอนเนี้ยมันไม่ได้เป็นที่นั้นแล้วแต่แบบมันเป็นที่นี่แทนใช่ปะทำอะไรไม่ได้
โอ้เป็นไรไม่รู้กูแบบไม่อยากทำอะไรละกับชีวิตชีวา
SSD หมดอายุเป้าพี่อันนี้ผมเคยเป็น เนี่ยมีแชทเขาบอกอ่ะแบบ SSD หมดอายุเปล่า
SSD มันหมดอายุได้ด้วยเหรอ
โหลโหลเพื่อนฟ้องถาม SSD หมดอายุได้ด้วยเหรอวะ
เยอะกู
ใช่เหรอ SSD อะนะ
ได้
มันมีด้วยเหรอ SSD หมดอายุ
เอ้ยมีนะเพื่อน
หลุดไปแล้ว
ทำให้อืด
กูไฟดับ
คือมันโหลดเกมอะไรไม่ได้มันเข้าดิสแป๊บนึงก็หลุดทำอะไรไม่ได้อะกับคอมมันอะลง Windows มา
ต้องเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ไม่เหลือแค่เปลี่ยน SSD เปล่าถ้างั้นอะ
ต้องเปลี่ยน SSD ป่ะเพื่อน
ขอข้าวหน่อยดิ
อาจจะเป็นที่ดิสพวกไดพวกอะไรเงี้ยแบบ
ได้ก็ไม่แดง
เมื่อกี้พี่เอามัน
ตอนท้ายนี่คือมีไม่มี
เปิดหลอดไหมเพื่อน
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
เป็นหลอดอะไร
ลูกหาทันไหมพี่
เปิดหลอดช่วยเพื่อนไง
อันวีนึงแอะ
เผื่อไปซื้อไอ้เนี่ย
เว้ยหน้า
เสียใครหลับเลยเสียใครหลับ
เอาไปซ่อมเหรอเพื่อน
ปูซะอิ๋ว
เพิ่งเกิดที่มัน
เป็นลิง
SSD กูต้องซื้ออันไหนวะ
ต้องพามาสภา
พี่ช่องบินเนี่ยทำไงเนี่ย
อันหนึ่งเทก็พอแล้วเพื่อน
มีใครบินบ้างปะ
เองเอาช่องที่ไปโกแทนนะ
ลองซื้อใหม่ โหลดเปิดหลอดไหมเพื่อนเดี๋ยวยายาดูให้
ให้จริงเปล่าให้จริงเปล่า
เออ
กูไม่เจอสักรอบเลย
โดพี่นะ
ไม่ใช่ลิงโดผมนี่
5 โมงไงบอสเดี๋ยวไปบอกเลย
จะให้จริงปะเนี่ย ได้ได้ได้เดี๋ยวรอพี่รอ
คือเพื่อนต้องไปคุยอะถามสาเหตุอะว่ามันเกิดจากอะไรอะ
เจอใครบารี่
ตามถามร้านใช่ปะ
เออคือต้องถามร้านอะ
พี่ไปไหนพี่ไม่โกเหรอ
จริงๆนายต้องไปด้วยแล้วแบบก็บอกเขาอะ
พี่ไปไหน
นายให้คนอื่นไปใช่เราเลยไม่
ไม่เมื่อวานอะกูไป
เอาเหรอ
แต่กูไม่ได้บอกว่า Windows พัง
เอาไม่มึงได้บอกไปแล้วว่าแบบเข้าดิสอะไรแป๊บนึงเลยเนี่ยหลุดโหลดอะไร
ไม่ได้บอกให้ลง
เลย
Windows ใหม่แล้วก็เปลี่ยนซีรีโคน
มาโชว์มาโชว์อาซอร์กับชูดู
งั้นก็ตัวจบเลยดิเพื่อน เออนายทักแบบไปถามร้านก่อนเลยได้ป่ะว่าแบบทำมาแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ไอรี่เจอใครรี่
คือแบบมัน Windows มันใช้ไม่ได้
ช่องพี่อ่อนนะอ่อนไหวไหมเนี่ย
ลงต้องถาม
ไม่รู้อ่ะ
พิมพ์ว่าลง Windows มาใหม่แล้วก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยแต่เล่นมา2 วันนี้ช่องแข็งแกร่งจัดเลยนะไม่โดนเตือนสักครั้งเลย
Windows
ของพี่มันไม่เตือนอะดิมินไปเลยดิ
พี่ว่ามันไม่เตือนนะ
เปิดหลอดไหมล่ะเพื่อน
เกรียน
เดี๋ยวคุณย่าขอช่วยนายซื้ออะไร
เอามาให้เขาเล่น
ลง Windows ใหม่แล้ว
พี่
แล้วก็อะไรวะ
แล้ว
ไม่ถ้าเราคุยตอน3 ทุ่มปุ๊บ
แล้วใช้ไม่ได้ครับลง Windows จากร้านมาโหลดอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
ลง Windows ใหม่
มันจะไม่อยู่ยังไงน้องชาย
ลง Windows ใหม่
เสาร์อาทิตย์
เพื่อนจะไปซื้ออะไร
น่าจะกลับมารุ่นใหญ่น่าจะ
ไม่รู้อะไรมันพังปะล่ะไม่อยากซื้ออะไรเยอะ
อะไรนะ นั่นแหละ
แฟมิลี่อะ
คอมไฟฟองนี่คืออะไรจะพังวะ
เออ
จะเปิดหลอดให้มันอะ
ลง Windows ใหม่มาแล้วใช้ไม่ได้อะครับ
เปิดหลอด
เท่าไหร่เพื่อนจะเปิดหลอดให้ฟองไงเอาไปซื้ออะไรไม่รู้น่ะ อะไรมันพังไม่รู้อะ
ลง Windows ใหม่มาแล้วใช้ไม่ได้อะครับโหลดอะไรไม่ได้เลย เลยครับต้องทำ
หายนะครับนายต้องบอกอาการเขาเพื่อน
Windows Ghost หน่อย
บอกไปแล้ว